ท่านผู้ชมครับวันนี้เราถ่ายทอดสด ถึงคู่ที่ห้านะครับ ซึ่งก็เป็นการพบกันมุมแดงที่เห็นหันหลังเนี่ยครับ บัลลังก์ชัยเกียรติวรวุฒิ ทางฝ่ายน้ำเงินกลับไปยืนมุมทางมุมแดงเหมือนกันครับกล้องผ่านมาแล้วก็คืออนันตศักดิ์ดาวศรีบุรีนะครับ ก็เป็นเรื่องของ การ พบกันในศึกเจ้ามวยไทยคู่ที่ห้าฝากไว้นะครับส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับคอลอยยังมีรางวัลจากแอนตาซินครับหนึ่งหมื่น เดี๋ยวเราคิดว่าหางน้องได้แอนตาซินจ่ายสามหมื่นเลยนะครับชกแล้วเกิดบาดแผลแตกมีรางวัลเข็มละห้าร้อยบาทจากแอนตาซินเป็นค่ารักษาพยาบาลครับ แล้วก็ผู้ที่มอบมาลัยคือคุณอภิชัยอุรปาธรครับ เป็นผู้มอบมาลัยให้แก่นักชก คู่ที่ห้านะครับประวัตินั้นเชิญคุณสุภรนันท์ครับ
ค่ะสำหรับคู่ที่ห้าของรายการนะคะ บัลลังก์ชัยเกียรติวรวุฒิค่ะในมุมแดงน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยสี่ปอนด์ค่ะชื่อจริงไพศาลปฐมวงศ์ธาดานะคะเป็นคนอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีชกมวยมาแล้วทั้งหมดห้าสิบเอ็ดครั้งชนะสี่สิบเอ็ดครั้งแพ้แปดครั้งเสมอสองครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกแพ้คะแนนคมสันมขำอาจที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณวรวุฒิอภิทักษ์ขกุลค่ะ บัลลังก์ชัยเป็นมวยประเภทจังหวะและฝีมือนะคะอาวุธที่ถนัดคือเตะกับเข่าในสำหรับมุมน้ำเงินอนันตศักดิ์ดาวศรีบุรีน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยหกปอนด์ค่ะชื่อจริงสมศักดิ์บริวงศ์เป็นคนอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีชกมวยมาแล้วทั้งหมดสี่สิบหกครั้งชนะสามสิบแปดครั้งแพ้เจ็ดครั้งเสมอหนึ่งครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกชนะคะแนนเควอสิงห์เสน่ห์ที่เวทีลุมพินีค่ะ ผู้จัดการคือคุณวิรัตไพอนันต์หัวหน้าคณะคุณบวรศรีไตรค่ะอนันทศักดิ์เป็นมวยประเภทจังหวะและฝีมือนะคะอาวุธที่ถนัดคือเตะกับเข่าในค่ะกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะคะกรรมการเดชชาติทรายเพชรค่ะ
ท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้เรียนให้ทราบเลยว่าชกกันครบห้ายกนะครับ ก็ท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบเลย
ครับแล้วก็ผู้ชี้ขาดบนเวทีจิรศักดิ์แสงจำรัดครับ ก็เรียนย้ำผลสักนิดครับคุณอดุลเดชครับเพื่อ อ่าท่านผู้ชมที่อยู่แถวภาคใต้บอกว่าตอนนี้กระแสไฟฟ้าขัดข้องมีปัญหาครับ
คู่แรกครับแสงนภาเกียรติวรวุฒิชนะคะแนนยันแดงศักดิ์ออมสินคู่ที่สองมหาไทยยุทธการกำจรชนะฟาวชูพงศ์บกสในยกที่สองคู่สามจิตติสอหยาดฟ้าชนะคะแนนชนแดนจิตโสธรคู่สี่แฮกปอพงสว่างชนะคะแนนเสือหวนสอโซพิพงศ์นะครับ ศึกเจ้ามวยไทยสัปดาห์หน้าครับ ก็อยากจะเรียนคู่เอกของรายการได้แก่มุทิเดชลูกพระบาทพบกับสิทธิ์ลักษณ์อัศวโยธินและยี่สิบส อง วันเสาร์หน้านะครับคู่เอกอย่างที่ผมเรียนทราบแล้วส่วนวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ ชิงชนะเลิศครับมวยรอบ ศึกทศวรรษ มังกรทองเทอร์โบครับ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ สาม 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 สี่ สาม สี่กดรหัสทั่วทั้งประเทศไทยนะครับและโอเปอเรเตอร์นั้นจะบอกขั้นตอน การ ดำเนินการต่อท่านทราบชิงทองคำครับ เป็นรางวัลทองคำมากมายทีเดียวจาก ศึกเจ้ามวยไทย คู่นี้นั้นฝ่ายแดง ก็คือบัลลังก์ชัยต่อน้ำหนักให้ฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์ครับหนึ่งร้อยสี่กับหนึ่งร้อยหก จิรศักดิ์แสงจำรัดนะครับบนเวที ท่านที่ต้องการจะส่งผลทายผู้ชนะ มวยรอบศึกทศวรรษมังกรทองเทอร์โบนั้นก็ท่านจะส่งเป็นไปรษณียบัตรก็ได้ครับหรือจะไปขอแบบฟอร์มการทายผลที่โชว์รูมผู้จำหน่ายอีซูซุทั่วประเทศครับ อันนี้ส่งไปที่บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดหนึ่งศูนย์แปดแปดถนนวิภาวดีรังสิตแขวงลาดยาวเขตจตุจักรครับหมดยกที่หนึ่ง ยกต่อไปเป็นยกที่สอง แล้วก็ต้องการบูชาหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อหยก ก็บริจาคที่ธนาคารกรุงเทพหรือธนาคารทหารไทยทุกสาขาทั่วทั้งประเทศครับ เป็นการนำหยกมาจากเมืองจีนมาแกะด้วยมือเป็นครั้งแรกในเมืองไทย โดยท่านประธานที่ปรึกษาพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ผู้บัญชาการทหารบกครับ ยกนี้เป็นยกที่สอง มวยฝีไม้ลายมือแล้วก็มวยเล็กๆนี่นะครับ ถึงแม้จะไม่หนักหน่วงแต่ว่าความคล่องแคล่วว่องไวนั้น ก็มีอยู่ในตัวพร้อมนะครับ วันเสาร์หน้าย้ำอีกครั้งนะครับวันเสาร์หน้าวุฒิเดชพบกับสิทธิ์รักเป็นผู้นำรายการศึกเจ้ามวยไทยมีลมบนพบกับภูลสวัสดิ์เล็กเด่นสยามพบดวงสมพงษ์จอมทัพพบกับทรงชัย ทุกวันเสาร์ครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ภายใต้เครื่องหมายเอ็กซ์โปก็คือปลาซาดินในซอสมะเขือเทศครับ ฝ่ายน้ำเงินนั้นได้น้ำหนักสองปอนด์ครับหนึ่งร้อยหกน้ำเงินหนึ่งร้อยสี่ต่อน้ำหนักให้ เสียจังหวะ ลุกขึ้นมา ขยับเข้าไปช้าๆครับอนันตศักดิ์ดาวศรีบุรี บัลลังก์ชัยหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ก็เป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีครับ ส่วนอนันตศักดิ์ดาวศรีบุรีอยู่ขอนแก่น อายุนามเท่ากันครับสิบเจ็ดปี ทั้งคู่นั้นเป็นมวยฝีไม้ลายมือ เห็นหน้าชัดๆครับ อนันตศักดิ์ หันหลัง บัลลังก์ชัย บนเวทีเดินคอยกำกับดูแลจีรศักดิ์แสงจำหลัด ทุกวันเสาร์นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณท่านมีนัดกับช่องสามชมศึกเจ้ามวยไทยครับ ทางด้านของอาจารย์ศักดิ์ก็เดิน <laughs> ตอนนี้ถูกเตะตัดล้มลงไป ทั้งคู่นั้นก็ถ้าจะดูรูปร่างหน้าตา ก็ใกล้เคียงกันหมดยกที่สอง การถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยนั้นคู่นี้เป็นคู่ที่ห้านะครับเป็นการพบกันระหว่างบัลลังก์ชัยเกียรติวรวุฒิร้อยสี่ปอนด์ฝ่ายแดงที่ถูกเตะชายโครงนี่นะครับแล้วพยายามที่จะหักนี่เตะตัด <laughs> กรรมการจิรศักดิ์แสงจำรัดเอาขามาขวางไว้ทัน ก็ต้องระมัดระวังทั้งนักมวยทั้งกรรมการนะครับลูกพลัดหลง มีได้ตลอดเวลาต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง ท่านที่ต้องการจะบริจาคบูชาหลวงปู่ทวดเนื้อหยกนะครับก็เชิญที่ธนาคารกรุงเทพธนาคารทหารไทยทุกสาขาทั่วทั้งประเทศครับ ยกนี้เป็นยกที่สาม ร้อยสี่กับร้อยหกครับเดินขยับเข้าไปร้อยหกครับอนันตศักดิ์ ตั้งรับ ร้อยสี่บัลลังก์ชัย วนออกไปอนันตชัยนั้นอยู่ทาง อีสานครับ ส่วน บัลลังก์บัลลังก์ชัยอยู่ชลบุรีครับ อนันตศักดิ์นั้นอยู่ทางอีสาน นักชกเลือดน้ำเค็มฝ่ายแดง สามยกก็ยังไม่หนักหนายังพอทนกันได้ ยังวงนอกกันตลอดครับ ย้ำนะครับผู้ที่ ชมศึกยอดมวยไทยนั้น ทางผู้จัดก็จะมีรางวัลเป็นทองคำครับ ใส่สร้อยทองคำ โดยการโหวต ว่าใครคือแชมป์ศึกทศวรรษมังกรทองเทอร์โบครับ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ สาม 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 สี่ สาม สี่ ทั่วทั้งประเทศไทยครับไม่ต้องมีรหัสทางไกลทั้งสิ้น ขั้นตอนแต่ละขั้นนั้นโอเปอเรเตอร์จะบอกท่าน รางวัลก็คือทองคำครับ ชิงชนะเลิศ สิบสอง กุมภาพันธ์ตอนนี้โทรได้ทุกวันและทุกเวลาด้วยนะครับ ถ้าทายแดงกดหนึ่งทายน้ำเงินกดสอง คนต่างแลกอาวุธยาว อนันตศักดิ์เดินเข้าไปรับเข่า ขยมครับบัลลังก์ชัยขยมตี ผู้ในกรรมการจิรศักดิ์บอกแยกสบายสั่งเอาด้วยวาจาเชื่อ ยังตีข่าวได้ยังทำได้ยังปล่อยไปก่อน เป็นกรรมการนี่ก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆครับ ต้องระมัดระวังรักษาความปลอดภัยนักมวยด้วย ต้องคอยเร่งคอยเตือนบางครั้งก็มักจะถูกผู้ชมบอกแหมเขาต่อยกันดีไปเร่งเขาทำไม ก็เรียนให้ทราบครับเพื่อความสนุกสนานของท่านผู้ชม ถ้าเต้นกันไม่ออกอาวุธผู้ชมก็คงไม่ชอบ ขยับจะตี เห็นกอดกันนานไม่ออกอาวุธก็แยกออกไป มามาเจอแข้งอนันตศักดิ์โดดโหนจะโยนเข่า มวยเล็กๆก็ต้องขยับความดุเดือดไปตามยกครับเริ่มเข้มข้นขึ้น เดินเร็วขึ้นครับ <laughs> เข้าไป ผลีผลามก็ลำบากเหมือนกัน หมดยกที่สามครับก็ยังคงจะมีเวลาอีกสองยกสำหรับแล้วก็ขอขอบพระคุณครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านให้ข้อแนะนำมาส่วนในเวทีนั้นแน่นอนครับแน่นทุกสัปดาห์ครับนี่คือศึกเจ้ามวยไทยโดยบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัด เราตั้งความหวังและวาดไว้ไว้อย่างแน่นอนว่าเราต้องสืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทย สร้าง มวยขึ้นมาเป็นมวยแม่เหล็กต่อไปทุกรุ่นทุกน้ำหนักครับ แชมป์ของเวทีนั้นจะมีค่าฝึกซ้อมเดือนละ ห้าพัน ทุกเดือนนะครับ ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้กำลังใจนักชก เป็นเวทีเดียวนะครับที่มีค่าฝึกซ้อมให้กับตำแหน่งแชมป์โลกของเวที เดือนละ ห้าพัน ทุกรุ่นครับ ถ้าวงในประกบอนันตศักดิ์พยายามจะขยับตี เอาถูกเหวี่ยงล้มลงไป ยกขึ้นมายกนี้เป็นยกที่สี่ครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับมวยเล็กๆมวยฝีมือนั้นความสนุกสนานจะเริ่มทวีขึ้นตามจำนวนยกครับยกสี่นี่เริ่มตลอดตั้งแต่ระฆังดังขึ้นทีเดียวแลกกัน เรียกว่าใครดีใครอยู่ สู้ไม่ได้ก็พ่ายแพ้ไปครับ ไปฝึกซ้อมมาใหม่ พูดถึงผู้แพ้นะครับในการถ่ายทอดสดทุกคู่เนี่ย ทางตระกูลศาสตร์แสงเดือนก็จะมีค่าฝึกซ้อมเป็นบัตรรับประทานอาหาร สามพัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กลับไปฝึกซ้อมและกลับมาในวงการใหม่ ทุกคู่ในการถ่ายทอดสดครับ อยากออกไป นะนะอาจารย์ศักดิ์พยายามจะเข้าหาครับ เอาเข้าไปพลาดก็ถูกสวนเข้ามา มองมองดู ว่าไม่รุนแรง <laughs> เพราะว่า น้ำหนักร้อยปอนด์เศษนั้น ก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะครับ ถ้าการฝึกซ้อมไม่ดีพอเนี่ยโดนเข้าไป เต็มๆก็มีหวังลาลง การใช้อาวุธของมวยไทยนั้น เดิมนั้นเขาเรียกว่านวอาวุธครับ อาวุธทั้งเก้าชนิดแต่ปัจจุบันอีกชนิดหนึ่งห้ามใช้แล้ว ก็คือศีรษะนะครับ ก็คงจะเหลือแปด เท้าสองหมัดสองเข่าสองศอกอีกสอง เรียกว่าครบเครื่อง เดิมนั้นศีรษะมงได้ ปากห้ามใช้นะครับ ต่อไป ทำก็คงหาจังหวะครับมวยวงในถ้า มวยวงในถ้าตีเข่าจัดๆนั้นต้องมีแรงที่ดีเรียกว่าปล้ำต้องปล้ำตลอด สู้แรงปะทะเขาได้ เพราะนั้นเข้าไปแรงไม่ดีก็เหวี่ยงออกไป หมดยกที่สี่ครับก็คงจะเหลือเวลาอีกหนึ่งยก ติดตามชมยกสุดท้ายของคู่ที่ห้าบัลลังก์ชัยกับอนันตศักดิ์ครับ จบจากคู่นี้แล้วก็ขอเชิญท่านอย่าหมุนไปไหนนะครับช่องสามนั้นมีทั้งให้บริการด้านข่าวสารด้านกีฬาความบันเทิง ภาพยนตร์นะครับแล้วก็มีละครให้ท่านชม ความรู้ต่างๆก็ มีท่านทุกอรรถรสนะครับชมไทยทีวีสีช่องสาม การถ่ายทอดสดกีฬาดังๆจากต่างประเทศช่องสามไม่ได้น้อยหน้าที่อื่นวะ ทั้งเรียกว่ากีฬาทั้งภายในภายนอกประเทศก็ติดตามชมกัน ละครดีๆหนังดังๆ ข่าวเด็ดๆทันต่อเหตุการณ์ก็ช่องสามครับ เดินเบียดเข้าไปเลยทางด้านของอนันตศักดิ์ แต่เข้าไปจะทำเขาได้หรือไม่นี่ครับดูหน้า ยังต้อง ทำศึกกันบนสังเวียนต่ออายุยังน้อยๆอยู่ครับ เร่งเร็วขึ้นตามจังหวะ เครื่องกำกับจังหวะของศิลปะมวยไทยก็คือ ปีนะครับแล้วก็มีกลองแล้วก็มีฉิ่ง เราจังหวะเขาบอกถ้าชกมวยไทยแล้วไม่มีเครื่องกำกับจังหวะเตะต่อยไม่ออก ข่าวในแล้วทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกไป ไปเจออ้าวมาสองกลับไปหนึ่งก็ยังดีครับถือว่าตอบแทนกันทันท่วงทีเหมือนกัน ความหนักเบาอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับจังหวะนักมวย ผู้บรรยายบอกไม่ได้แล้วก็ว่าหนักหรือเบาเพราะไม่ได้ถูกเอง ตอนนี้ทางฝ่ายแดงคือบัลลังก์ชัยนั้น ก็ใช้จังหวะวนครับ ไม่ปะทะซึ่งซึ่งหน้าก็ไม่แลกด้วย ผันอ๋อเกือบเหมือนกัน เห็นปลายยกอย่าผลีผลามนะครับมวยไทยนั้นอันตรายทุกวินาที เผลอเรียบร้อยครับ ก็หัดให้เป็นคนไม่ประมาท กีฬาทุกอย่างครับต้องมีวินัย อีกไม่ถึงหนึ่งนาทีครับคงจะรู้ผลระหว่างบัลลังก์ชัยกับอนันตศักดิ์ ตอนนี้อนันตศักดิ์ถึงจะเดินเข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะว่าบัลลังก์ชัยนั้น ตั้งไว้เหนียวแน่นเหลือเกินเขาเรียกว่าตั้ง ค่ายไว้ อย่างไม่ประมาท มาก็นี่ครับแข้งดันไว้อีก ทั้งถีบทั้งเตะ แต่ไม่มีปากกัดครับ หมดยกสุดท้าย ท่านผู้ชมครับหลังทราบผลการแข่งขันคู่นี้แล้ว ศึกเจ้ามวยไทยโดยบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปนะครับทีมงานมีคุณวรุษโรจนะพานิชคุณอาจารย์ทัศน์คุณคุณบึกท่าเตียนคุณสุพนันท์ภูจิต ฝ่ายแดงครับก็คือบัลลังก์ชัยเกียรติวรุษเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปพบกันใหม่วันเสาร์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี